สวัสดีครับผมอาร์ตจาก ARTY DIY นะครับกลับมาพบกับผมอีกสักหนึ่งคลิปนะฮะแน่นอนครับเห็นสีส้มๆแบบนี้วันนี้ไม่ใช่แบรนด์ไหนครับเป็นแบรนด์ที่อยู่ในดวงใจช่างไทยทุกๆคนอย่างยาวนานครับ Pumpkin ครับตัวนี้โอ้โหสีสันสวยงามอีกเช่นเคยครับตัวนี้นะฮะบอกก่อนเลยกล่องของเขานี่ให้มาดีมากๆนะครับแล้วก็รองรับการ stack ซ้อนกันได้หลายชั้นด้วยกล่องเนี่ยผมถือว่ามีคุณภาพที่ดีมีความหนาอย่างมากเลยนะครับแน่นอนครับวันนี้นะผมมาอยู่กับตัวเครื่องเจียร์ไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะครับหรือว่าเรียกชื่อรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเป็น ห้าศูนย์สองเจ็ดเก้า นั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องเจียร์ไร้สาย สี่ นิ้วนะครับปรับรอบได้ หก speed เลยนะครับสูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หมื่น RPM เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับใช้กับแบตเตอรี่ Infinity Power Share ของเขานะครับส่วนด้านหน้าตัวนี้นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตัว Aware นะครับ Self Discharge ระบุไว้เช่นเคยนะครับก็แนะนำว่าให้ชาร์จก่อนเดือนสิงหา สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะตัว Pumpkin นี่ผมบอกเลยนะครับเขาใส่ใจรายละเอียดแม้กระทั่งเล็กๆน้อยๆเลยนะครับในหน้ากล่องฝั่งนี้นะครับเขาก็จะเขียนระบุสเปคไว้นะครับ No Load Speed จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ห้าพัน หกพันห้าร้อย แปดพัน เก้าพัน และ หมื่น RPM ครับเหมาะสมกับการใช้งานทุกช่วงการใช้งานของทุกๆคนเลยนะครับตัวนี้แบตเตอรี่ที่มาในเซ็ตนะฮะจะเป็น ห้า แอมป์อาวร์ นะครับแล้วมาที่ด้านข้างกล่องนะครับเขาก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้ติดไว้นะครับแน่นอนครับตัวนี้มาด้วยระบบ เอ ดี ที ด้วยนะครับหรือว่า Automatic Torque Drive Technology นะฮะนั่นหมายถึงว่ามันคือการปรับรอบความเร็วอัตโนมัติครับและยังมีระบบ เอ เอฟ ที มาให้ด้วยหรือว่า Active Feedback Sensing Technology นะฮะพูดง่ายๆบ้านๆเลยคือการสะบัดนั่นเองนะครับเวลาที่คุณใช้งานแล้วเผลอๆแบบมันสะบัดมันติดหรือมันหลุดออกจากมือไปอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้จะตัดการทำงานของตัวมอเตอร์ให้แน่นอนครับปลอดภัยกว่าที่เคยแน่นอนแล้วตัวนี้นะฮะดีไซน์ slim body นะครับจับถนัดอย่างแน่นอนนะครับอันดับแรกอยากให้ดูนะฮะกล่องของเขาหิ้วได้สองฝั่งนะครับหิ้วแบบ suitcase หรือกระเป๋าเดินทางหรือจะหิ้วแบบตรงนี้ก็ได้นะฮะและที่สำคัญตรงนี้นะครับเป็นสีเทาโลโก้ของเขา Pumpkin สวยงามมากๆนะครับการเปิดนี่โอ้โหดูมีลูกเล่นมากๆดูนะครับเปิดปึ๊บ นี่ครับแล้วเราก็เปิดอย่างนี้ได้เลยเรามาเปิดดูในกล่องกันเลยครับฟึบ แน่นๆครับแม้กระทั่งเปิดในกล่องมานะครับด้านในกล่องตัวนี้ก็ยังมี detail ที่เป็นสติกเกอร์ติดไว้นะครับก็เขาจะบอกเลยนะครับว่าแบตเตอรี่รุ่น Infinity Power Share รุ่น พี ยี่สิบ ของเขาเนี่ยนะครับสามารถใช้กับเครื่องมือได้หลากหลายเลยนะครับมากสูงสุดถึงสามร้อยกว่า product ของเขาเลยนะฮะเยี่ยมจริงๆอันดับแรกนะฮะพอเปิดมาปุ๊บนะเราก็จะเจอตัวใบ checklist นะครับของทาง Pumpkin นะครับตัวนี้นะฮะทุกท่านที่ซื้อของ Pumpkin จะได้มาทุกคนเลยนะครับเขาก็จะเช็คเลยนะฮะว่าในกล่องอันนี้นะครับมีอะไรมาบ้างขาดตกบกพร่องอะไรบ้างเพราะฉะนั้นนะฮะโอกาสที่จะผิดพลาดนะครับหรือว่าใส่ของมาไม่ครบเนี่ยผมถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับตราบใดที่มีใบนี้อยู่ในกล่องนะฮะโอเคก็อันดับที่สองครับตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับก็จะมีทั้งแบตเตอรี่ charger นะครับ user manual กับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็น user manual ของตัวเครื่องเจียนะฮะก็รู้สึกจะมีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอ่านได้เข้าใจทั้งสองภาษาอย่างแน่นอนครับแล้วถัดมาตรงนี้ครับเป็นใบลงทะเบียนรับประกันนะครับหรือว่าจะลงทะเบียนรับประกันออนไลน์ผ่านทางหน้าเว็บไซต์เขาก็ได้นะครับได้ทั้งสองแบบเลยนะฮะนี่สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ ไลน์ Official นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนผ่าน ไลน์ โอ เอ เหมือนเหมือนกับค่ายอื่นๆเลยนะครับก็สะดวกและง่ายกว่าที่เคยครับสะดวกแบบไหนจัดแบบนั้นได้เลยนะครับและนี่คือสินค้าภายในกล่องของเขาครับแน่นอนฮะเมื่อเป็น Pumpkin นะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะมีรายละเอียดและ detail ที่ดีมากๆนี่นะฮะผมอยากให้ดูการ blocking โฟมของเขานะครับไม่ใช่ว่าเอาโฟมธรรมดามาตัดแปะวางไว้เฉยๆนะตัวนี้นะครับมันดูดีดูเข้ากันเป็นอย่างมากมันดูสวยงามมันดูเต็มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่เป็นโฟม blocking ของเขาอย่างนี้มันป้องกันการหลุดการกระแทกในการขนส่งหรือว่าเคลื่อนย้ายได้เป็นอย่างดีครับอ่ะอันดับแรกครับตัวนี้เลยเป็นแบตเตอรี่ power share ของเขานะครับรุ่น พี ยี่สิบ ห้า แอมป์อาว ลิเธียมไอออน ยี่สิบ โวลต์ครับตัวนี้นะเช็คสถานะอยู่ด้านหน้านะครับเป็นไฟสีแดงสวยงามดูดุดันมากๆเลยครับนะฮะประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้มีมอกนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code เช็คมอกของทาง Pumpkin ได้เลย เก้าสิบสองจุดห้า วัตต์อาวนะครับแล้วก็มี Serial Number ของทางแบตเตอรี่ด้วยนะครับแล้วก็นี่นะฮะก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดมาให้การลงทะเบียนออนไลน์ของแบตเตอรี่นะฮะและอันดับที่สองครับตัวนี้จะเป็นเครื่องชาร์จของเขานะฮะตัวนี้ผมบอกเลยนะงานดีมากๆสวยงามมากๆนะครับแล้วก็มีพอร์ตสื่อสารนะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้นะฮะเวลาเราชาร์จอยู่เนี่ยมันก็ยังมีพอร์ตสื่อสารสื่อสารกับตัวแบตเตอรี่นะครับเช่นว่าต้องการแรงดันเท่าไหร่กระแสเท่าไหร่ชาร์จเท่าไหร่ถึงจะพอดีไม่ให้เกิดการ overcharge นะฮะแล้วก็การคุมอุณหภูมิในการชาร์จด้วยถ้าสมมุติว่ามันสื่อสารกันแล้วเอ้ยแบตเตอรี่มันร้อนเกินไปตัวนี้ก็จะลดกระแสลงมาหรืออาจจะตัดการทำงานออกไปเลยนะครับเพื่อป้องกันตัวเซลล์แบตเตอรี่เสียหายนั่นเองนะครับตัวนี้นะก็จะมีสถานะชาร์จบอกตรงนี้นะครับผมถือว่าชาร์จเร็วนะฮะพูดง่ายๆว่าใช้งานดีมากๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับชื่อรุ่นของเขาจะเป็น ห้าศูนย์สองหกห้า นะครับเป็น X Plus Fast Charger นะครับจ่ายกระแสสูงสุด สองจุดสี่ แอมป์เลยนะครับแล้วก็แรงดันนี่ปรับได้ตั้งแต่ สิบสี่ จุดสี่ จนถึง ยี่สิบ โวลต์เลยนะครับ ตัวนี้มันจะหลักการทำงานเอ่อคล้ายๆกับพวก Adaptive Charge นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะปรับกระแสและแรงดันให้อัตโนมัติตามการใช้งานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าชาร์จด้วยเครื่องชาร์จเครื่องนี้ของเขานะครับแบตของคุณเนี่ยจะถนอมไม่เสื่อมง่ายอย่างแน่นอนครับ แล้วถัดมาที่ตัว grip จับของเขานะครับ วัสดุผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับ วัสดุของเขาจะเป็น พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ เลยนะครับ แล้วก็ตัดมาที่ยางสีดำตัวนี้จะเป็นตัวยาง ที พี ยู สีดำนะครับ นั่นหมายความว่ามันให้ความถนัดกระชับเป็นอย่างมาก แล้วก็ยังมี texture แบบนี้นะครับ ซ่อนเอาไว้อยู่นะทำให้การใช้งานของเราเนี่ยนะครับค่อนข้างแบบว่ากระชับถนัดเป็นอย่างดีเลย และตรงนี้นะครับด้านหัวตรงนี้มันจะมีหน้าที่คล้ายๆอารมณ์เหมือนเป็นสปริงนะฮะนิดนึงนะครับช่วยให้การให้ตัวในการเจียนะเวลาเราจับเจียอย่างเงี้ยตัวนี้เกิดการสั่นใช่ไหมครับอารมณ์ตรงนี้จะคล้ายๆพวกยางแท่นเครื่องของรถยนต์ฮะตัวนี้นะครับมันจะหลักการคล้ายๆเป็นสปริงให้เรานะครับก็คือลดการสั่นสะเทือนมาที่มือของเรานั่นเองนะฮะตัวนี้ผมถือว่าออกแบบมาดีมากๆครับและตัวนี้เป็นการ์ดบังใบของเขานะครับตัวนี้นะสามารถเปลี่ยนมุมนะฮะหรือว่าปลดล็อกการ์ดบังใบโดยที่ใช้มือตัวนี้มือเดียวเลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยนะฮะหรือว่า tool free เลยนะครับนั่นหมายความว่าเราจะเปลี่ยนมุมการเจียนะฮะหรือว่าจะถอดการ์ดใส่การ์ดนี่นะครับมันง่ายๆด้วยการปลดล็อกแล้วก็ล็อกแบบนี้เองครับอันนี้ดีมากๆและอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้จะเป็นตัวเหล็กเปลี่ยนใบนะฮะหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบไหนก็ได้แต่ตัวนี้ Pumpkin ให้มาดีครับเป็นเหล็กหนามากๆครับแล้วก็มีการทำสีสีดำมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับและที่สำคัญนะครับด้ามตรงนี้มันไม่คมนะเวลาเราใช้งานนะครับเวลาเปลี่ยนใบผมเนี่ยเวลาจับเปลี่ยนอย่างนี้ใช่ไหมครับไอตัวเหล็กตรงเนี้ยมันจะมาโดนอุ้งมือของเรานะครับถ้ามันบางๆหรือมันจะไม่ได้ลบคมมาอย่างเงี้ยมันจะเจ็บมือนะฮะแต่ส่วนนี้ Pumpkin ให้มาดีหนามากๆครับเยี่ยมเลยนะฮะสำหรับเหล็กเปลี่ยนใบนะครับและสุดท้ายครับไฮไลท์ของเราคือตัวเครื่องมือของเรานั่นเองครับตัวเครื่องเจียนะฮะโหนี่ครับสวยๆเลยเดี๋ยวเรามาดูวัสดุและ material กันครับอันดับแรกเลยนะฮะตัวพลาสติกสีส้มทั้งหมดนะครับจะเป็น พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ นะครับมีเส้นใยไฟเบอร์อยู่ด้านในทำให้มันแข็งแรงเหนียวแล้วก็ทนทานนะครับในการใช้งานแล้วก็ตัวสีดำทั้งหมดนะครับจะเป็นยาง ที พี ยู นะครับหนึบๆเลยให้สังเกตนะครับจะมีเส้นสายลวดลายประมาณนี้นะครับแล้วก็ texture นะฮะมันจะมีประมาณนี้นะครับมันจะไม่เรียบซะทีเดียวนะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับพื้นผิวนะผมถือว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับในการจับนะแล้วก็ตรงนี้ฮะจะมีปั๊มลึกคำว่า บี แอล Motor นะครับแน่นอนครับตัวนี้เป็น Brushless Motor ที่ทรงพลังมากๆครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นช่องระบายความร้อนของแผงวงจร เอ็ม ซี ยู ของเขานะครับมันจะเป็นช่องระบายความร้อนใหญ่ๆเลยแล้วก็จะมีเป็นตะข่ายตรงนี้นะครับเอามาให้พวกกรองฝุ่นกรองสิ่งสกปรกต่างๆนะครับจะมีให้ทั้งสองช่องเลยแล้วก็จะมีปั๊มลึกคำว่า Brushless นะครับทั้งสองฝั่งเช่นกันครับในส่วนโหมดครับตรงนี้นะจะสังเกตดู Pumpkin นะครับก็จะระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกนะหนึ่งสีฟ้านี่ก็เบาสุดนะครับแล้วก็จะไล่โทนสีเป็นโทนร้อนขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงสีแดงเลยนะครับเบอร์หกความแรงสูงสุดนั่นเองแล้วก็มีโลโก้ Pumpkin ตรงนี้ด้วยนะครับตรงโหมดนะโอ้โหสุดยอดสวยจริงๆครับแล้วก็ port ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทรง เอ็ม ที ทั่วไปนะครับแต่เพิ่มเติมมาก็จะมีขั้วที่สามเป็นขั้ว T ตัวนี้ก็คือเป็นขั้วสื่อสารนั่นเองนะครับโอเคในส่วนงานประกอบทำดีครับแนบสนิทแน่นดีมากๆนะครับดูดิเส้นสายดูนะครับแนบสนิทดี สมราคาจริงๆเลยครับ ส่วนด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ เป็นยาง ที พี ยู โล่งๆเลยนะ ผมว่ามันดีนะ มันช่วย absorb เวลาเราทำเครื่องตกด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนหัวที่เป็นสีส้มตรงนี้ก็ยังมีปั๊มลึกคำว่า Brushless นะฮะ โอ้โห สวยจริงๆ ส่วนด้านนี้ตรงโลโก้ของเขานะครับ จะเป็นปั๊มนูนมานะฮะ แล้วก็ทำสีขาวเป็น Pumpkin นะครับ แล้วก็มี texture ลวดลายตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนของตัวหัวเฟืองเกียร์ด้วยนะครับ ถัดมาที่ตรงด้านบนตรงนี้จะเป็นสวิตช์ของเขานะ ผมบอกเลยสวิตช์นี้ปรับง่ายมากๆครับ ดูเนี่ยเบาๆแค่เขี่ยเองนะฮะ เราสามารถทำแบบกดติดปล่อยดับได้ครับ หรือว่าถ้าจะล็อกเลยก็ดันขึ้นไปครับประมาณนี้ ตัวตูดตรงนี้มันก็จะกระดกขึ้นมาเป็นการล็อกสวิตช์นะครับ เยี่ยมมากๆ แล้วก็ถัดมาด้านนี้ก็ยังมีปั๊มลึกคำว่า Brushless เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะเป็นตัว nameplate ของเขานะครับ เขาก็จะบอก speed ไว้หมดเลยนะ สามพันห้าร้อย ห้าพัน หกพันห้าร้อย แปดพัน เก้าพัน และ หนึ่งหมื่น ครับ อืม บอกไว้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มี serial number ในการลงทะเบียนรับประกันครับ ถัดมาที่ตัวหัวกะโหลกนะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ทำออกสีเทามานะฮะ ผมบอกเลยกะโหลกตัวนี้นะครับ การทำของเขาเนี่ยมันเนียนนะ มันดูดีเลยนะครับ จะไม่มีพวกโลหะส่วนเกินมาให้เห็นเป็นคมๆเลยนะ ถือว่าเยี่ยมมากๆครับ แล้วก็จะเป็นรูระบายอากาศของเขาใหญ่ๆ หก รูเลยนะฮะ แล้วก็มีลวดลายประมาณนี้สวยงามดีครับ ตัวล็อกใบที่เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ตัวบอกทิศทางของใบนั่นเอง ในส่วนของหัวกะโหลกเกียร์เนี่ยผมถือว่างานนี่งานดีพรีเมียมมากๆครับน็อตสกรูตรงนี้นะครับในการเปิดเพื่อที่จะบำรุงรักษาอัดจระบีนะครับ ก็จะเป็นน็อตหัวดาวนะครับ และด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ยังมีตัวช่องระบายความร้อนของหัวกะโหลกเฟืองเกียร์นะครับ แล้วก็รูใหญ่ๆทั้งสองฝั่งเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องการระบายความร้อนไม่น่าเป็นห่วงครับ ผมว่าดีมากๆด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมีวงจรป้องกันต่างๆของตัวบอร์ดของเขาเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับ Pumpkin นี่ถือว่าผ่านมากๆครับในจุดนี้นะฮะ มาครับเรามาลองใส่แบตกันดูนะปึ๊บพอยิ่งใส่แบตไปแล้วยิ่งดูสวยงามนะครับมากๆเลยนะอ่ะในส่วนนี้นะครับแน่นอนมีส่วนฟังก์ชันของการจำโหมดนะพอดีผมได้มาลองใช้ก่อนหน้านี้แล้วเอามาลองกดๆเล่นๆดูนะครับอ่ะอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งครับลองฟังเสียงกันก่อนนะโหโคตรเงียบเลยครับแทบไม่ได้ยินเสียงเฟืองเลยนะได้ยินแค่เสียงมอเตอร์นะครับวีดมากเลยต่อไปไปลองเป็นเบอร์สองไหมโอ้ยมันกระโดดมาเลยนะครับจาก สามพันห้าร้อย กระโดดมา ห้าพัน นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ที่กระโดดมานี่ผมเห็นถึงความแตกต่างอย่างมากเลยนะโอ้ยเบอร์สามครับโอ้โหเบอร์สี่สุดยอดครับเบอร์ห้าครับสุดยอดในส่วนนี้มี soft start นะครับขึ้นจากรอบกลางขึ้นไปสูงเลยนะก็ถือว่าโอเคครับเบอร์หกครับ หนึ่งหมื่น รอบโอ้ยหมื่นรอบนี่ผมว่าตัดเหล็กโอเคเลยนะมันจะตัดได้ไวมากเลยนะเพราะว่ามันแรงมากๆเลยนะครับเยี่ยมเลย ใช้ได้เลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องโหมดการสะบัดกันนะครับโหมดการสะบัดนี่เราสามารถเปิดปิดได้นะอันดับแรกเรากด power ค้างครับ ถ้าไฟกระพริบแค่สองทีอย่างนี้คือปิดการสะบัดนะครับไม่ทำงานนะฮะ เนี่ยฮะมันก็จะไม่ดับนะแต่ถ้าเรากดสวิตช์ตัวโหมดค้างตัวนี้นะครับ มันจะกระพริบสามทีครับเป็นการเปิดการสะบัดนั่นเองนะครับ เนี่ยฮะประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวไฟกระพริบตรงนี้ขึ้นเตือนนะครับว่าขณะนี้นะเครื่องเนี่ยมันยังเปิดสวิตช์อยู่แต่โหมดการสะบัดทำงานนะครับ เนี่ยฮะประมาณนี้เลย เยี่ยมนะโอเคในส่วนนี้นะครับผมบอกเลยว่าโหมดการสะบัดของเขามันไม่ได้ sensitive จนเกินไปนะไม่ใช่ว่าขณะตัดเหล็กหรือเจียเหล็กแล้วแค่เปลี่ยนมุมมาอย่างนี้แล้วก็ดับเลยมันไม่ใช่นะครับถ้ามัน sensitive มากเกินไปการทำงานของเราจะไม่ flexible แล้วนะฮะแล้วมันจะแบบเป็นทุกข์มากกว่าในการใช้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันกำลังดีครับใช้ในกรณีที่ว่ามันหลุดมือหรือมันสะบัดแรงๆ kick back มากๆอย่างนั้นนะครับตัวนี้มันจะทำงานให้เราอ่าอันนี้ก็คือ safety ระดับแรกนะครับอันดับที่สองถ้าสมมุติว่า นี่นะฮะ สวิตช์ยังเปิดผมดึงแบตออกนะครับแล้วลองใส่เข้าไปดู เห็นไหมครับ มันก็จะมีตัวไฟกระพริบแจ้งเตือนนะครับว่าเราเปลี่ยนแบตแต่สวิตช์มันยังเปิดอยู่เครื่องไม่ทำงานเพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่อง safety นี่ไม่ต้องกังวลครับและยิ่งในเรื่องการเป็น temperature นะฮะ protection overload protection ตัวนี้มีหมดครับแต่ตัวนี้ที่เขาบอกว่ามีระบบ เอ ดี ที ด้วยก็คือชดเชยรอบขณะเจียงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหนแต่ก่อนอื่นนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดรอบให้ดูก่อนนะครับเอาละฮะผมใส่ใบเจียไปแล้วนะครับเป็นใบของทางพัมคินของเขาเลยนะครับในส่วนนี้ผมจะให้ดูก่อนนะมีระบบเบรกใบนะครับมันอาจจะไม่ได้เบรกแบบกึกเลยนะแต่ผมว่ามันก็หยุดดีเวลาเราปล่อยตัวสวิตช์นะครับลองดู เห็นไหม เยี่ยมเลยนะครับตัวนี้ เพราะถ้ามันไม่มีระบบนี้นะครับผมว่าเวลาเราปล่อยเนี่ยมันหมุนฟรีไปอีกเยอะเลยนะครับลองให้ฟังเสียงขณะใส่ใบนะโคตรเบาครับเงียบนุ่มมาก โอ้โหแทบไม่ได้ยินเสียงเฟืองครับผมบอกเลยนะมาเรามาลองวัดรอบครับเกียร์หนึ่ง สามพันห้าร้อย เกียร์สอง ห้าพัน เกียร์สาม หกพันห้าร้อย เกียร์สี่ แปดพัน เกียร์ห้า เก้าพัน และเกียร์หก หนึ่งหมื่น เรามาเริ่มที่เกียร์หนึ่งก่อนเลยนะครับ สามพันห้าร้อย รอบนะฮะแล้วเรามาดูกันว่าของเขาจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ ใส่ใบเหมือนกันนะฮะเหมือนกับที่ผมเคย test ตัวนี้เกียร์หนึ่งได้ สามพันห้าร้อยสามสิบเก้า RPM ครับอ่ะในส่วนนี้ผมจะจดไว้อย่างนี้นะครับขออภัยลายมือไม่สวยด้วยนะฮะก็เกียร์หนึ่งนะครับเคม สามพันห้าร้อย ผมวัดได้ สามห้าสามเก้า และเกียร์สองเคม ห้าพัน เรามาดูกันครับเกียร์สองนะครับ ดูครับให้มาเกินด้วย ห้าพันเก้าร้อยหกสิบสี่ RPM นะครับและเกียร์สามเคลม หกพันห้าร้อย ครับเกียร์สาม เกียร์สามผมได้ หกเก้าสี่เจ็ด ด้วยซ้ำนะครับเกียร์สี่ครับ เกียร์สี่ได้ไปที่ แปดหนึ่งแปดเก้า RPM ครับ เกียร์ห้านะครับ เกียร์ห้านี่ได้มา เก้าศูนย์หนึ่งแปด หรือว่า เก้าพันสิบแปด RPM ครับ เกียร์หกนะครับ นี่นะฮะจะเป็นรอบสูงสุดของเขาเลยนะครับ รอบที่เกียร์หกนี่ที่เคลมไว้ หนึ่งหมื่น รอบ ผมบอกเลยนะ ได้ หนึ่งหมื่น รอบอย่างที่เคลมไว้เลยนะครับ ในส่วนนี้เจ๋งจริงๆนะฮะครับ แล้วก็มาสรุปรอบกันสักนิดนึงนะฮะ เกียร์หนึ่งเคลม สามพันห้าร้อย test จริงได้ สามพันห้าร้อยสามสิบเก้า ห้าพัน รอบที่เกียร์สองนะครับ test จริงได้ ห้าเก้าหกสี่ เยี่ยมจริงๆ เกียร์สามนะครับ หกพันห้าร้อย รอบนะฮะ test จริงได้ หกพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด รอบนะ เกียร์สี่ แปดพัน test จริง แปดหนึ่งแปดเก้า นะครับ เกียร์ห้า เก้าพัน นะครับ test จริง เก้าพันสิบแปด นะครับ ส่วนเกียร์หก หนึ่งหมื่น รอบ ได้ หนึ่งหมื่น เป๊ะเลยอ่ะ โอ้โห ของที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ มียี่ห้อที่น่าเชื่อถือนะครับ ผมบอกเลยนะฮะ performance ของเขาเนี่ย มันเต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดูนะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็นใบของ third party นะฮะ ของสำหรับเครื่องเจียร์ Pumpkin ตัวนี้นะ ก็เป็นแบตที่มากับเขาเลยนะครับ ห้า แอมป์ Power Share นะครับ ตัวนี้ พี ยี่สิบ นะฮะ รอบความเร็วสูงสุด หนึ่งหมื่น RPM เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองดูการสะบัดเขาก็ทำงานไวนะครับ แต่ก็มันไม่ได้ทำงานพร่ำเพรื่อนะ เนี่ยครับประมาณนี้มันก็ตัดแล้ว เยี่ยมลองดูครับ โหแว็บแรกผมบอกเลยนะ อารมณ์แบบเครื่องเจียร์มีสายเลยนะครับ มันตัดไวมากๆเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตอนที่เราลงใบตัดลงไปนะครับ รอบมันไม่ตกเลย เพราะว่าตัวนี้มีระบบ เอ ดี ที นะครับ Adaptive นะครับ แล้วก็แบบว่าเพิ่มรอบขึ้นมาหรือว่าชดเชยรอบนั่นเองนะฮะ จะเจียจะตัดเนี่ย ตัวนี้รอบมันไม่ตกจริงๆครับ โอ้โห ตัดโคตรดีครับ และนี่นะฮะ กาดบางใบเขาปรับง่ายนะ นี่แค่เรายกตัวนี้นะครับ ปรับนะ เราจะเลื่อนเราจะยังไงเนี่ยได้เลยนะ จะเอามุมไหนยังไงเนี่ยสบายๆเลยนะครับ อ่ะสมมุติผมจะกดลงไปอีกนิดนึง เราก็แค่ล็อกตรงนี้ครับ ปรับ นี่นะฮะ อยู่แล้วครับสำหรับกาดบางใบของเขานะ เป็นแบบ two free เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับมันจะเป็นเหล็กงัดยางนะฮะที่มันจะมีการแบบแข็งขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แล้วก็หนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ถ้ารอบถ้ามันตกนะครับ มันจะเริ่มตัดช้าลงนะ แต่เรามาลองดูของพัมคินตัวนี้นะว่าตัดเป็นยังไงนะครับ ไม่ตกเลยนะใช้งานดีมากๆนะครับแล้วก็ส่วนนี้รอบมอเตอร์เสียงหวานๆเสียงเฟืองนิ่มๆเลยครับมาครับในส่วนนี้จะเป็นเหล็กปล้องอ้อย สิบสองมิลลิเมตรนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่า Pumpkin ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ สบายสบายครับอือ ในส่วนเรื่องเจียนะฮะเดี๋ยวผมจะเจียตรงหัวน็อตตรงนี้นะครับสามรูตรงนี้นะผมจะเจียให้มันเรียบไปให้หมดเลยนะครับพูดง่ายๆว่าคือให้หัวน็อตมันหายไปเลยนะโดยการเจียเนี่ยผมจะลองเล่นระดับรอบความเร็วของเขาดูนะมาครับในส่วนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นใบเจียเป็นใบบ้านๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่ handle เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโหโคตรดูสวยงามเลยครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองเจียที่เบอร์สองดูก่อนนะครับเพราะว่าเบอร์สองเขาเคลมเอาไว้ ห้าพัน รอบนะฮะตรงนี้นะครับกับเบอร์สามนะครับที่ หกพันห้าร้อย รอบผมจะลองเจียที่สองกับสามนะครับซึ่งมันจะใกล้เคียงกับแบรนด์อื่นๆที่ผมเคย Review ไปนะแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบความรู้สึกกันนะครับในส่วนนี้อ่ะผมเป็นเบอร์สองเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะลองอ่าเล่นตัวนี้ก่อนละกันนะครับหัวน็อตตัวแรก โหโคตรเงียบครับ ให้ลองสังเกตนะครับฟังเสียงดูก่อนนะเสียงประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลองเจียไปมันจะต้องชดเชยมันจะวีขึ้นมาลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ นะมันจะวีดอืออือประมาณนี้ฮะดูนะ โอ้โห เห็นไหมมันชดเชยรอบให้ครับ โอ้เยี่ยมมากชดเชยรอบฮะ นี่ครับ มีระบบเบรกใบให้ด้วยนะ เยี่ยมมากๆเลยครับ ห้าพัน รอบต่อนาทีเบอร์สอง ผมบอกเลยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวผมขอลองเพิ่ม speed ดูนะ เป็นเกียร์สามนะครับ นี่นะครับ เกียร์สามนะ รอบจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะฮะสำหรับเกียร์สามนะครับ จะเป็นหัวน็อตตัวที่สองนะครับ โอ้สบายสบายนะ ผมมองว่าในการเจียนะครับ เกียร์สองกับเกียร์สามเนี่ยกำลังสวยเลย เจียได้ดีมากๆเลย เกียร์สองก็แบบเจียเนิบๆนะฮะ ส่วนเกียร์สามนี่ก็แบบกินไวมากเลยครับ แล้วก็ปิดงานได้ไวนะสำหรับเกียร์สามนะ เอาละครับ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับเครื่องเจียไร้สายของทาง Pumpkin ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะโคตรว้าวครับ ตัวนี้ที่ผมมาไป test มานะครับ ทั้งตัดทั้งเจียแบตเตอรี่ของเขานะ ผมบอกเลยใช้งานไปนะ หลังจากชาร์จเต็มแค่ขีดเดียวเองนะฮะ ไม่กินกระแสเลยนะครับ แต่ให้พลังงานเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับ ก็คือการปรับของกาดบังใบนะครับ จะถอดเข้าใส่ออก หรือว่าจะปรับหมุนองศานะครับ ตรงนี้นะฮะง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้น โคตรสะดวกครับนะ แบตเตอรี่ดีนะฮะ เครื่องดี ปรับรอบความเร็วได้ถึง หก ระดับนะ ใช้งานได้หลากหลายมากครับ และที่ผมบอกนะครับ ระบบ เอ ดี ที หรือระบบชดเชยรอบของเขานะครับ ตัวนี้ใช้งานดีมากๆ ที่ชาร์จก็ให้มาดี กล่องเก็บเครื่องมือก็ให้มาดี อุปกรณ์ทั้งหมดก็ให้มาดี แน่นอนครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าโห มันดีขนาดนี้ต้องแพงละสิ ผมบอกเลยครับ ตัวนี้นะ มีสาม option ให้คุณเลือกครับ option ที่หนึ่งนะครับ ตัวเปล่านะครับ ตัวนี้จะอยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ เท่านั้นครับ ราคาดีไม่แพงเลย เอ๊ะ แต่ฉันอยากได้กล่องตัวนี้มันสวย ก็จะมีอีก option หนึ่งครับ ก็เป็นตัวเปล่าแบบนี้นะฮะ บวกกล่องเก็บเครื่องมือ ราคาก็จะเพิ่มมาอีกนิดหน่อยเป็นราคาประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับนะ นิดเดียวเองไม่แพงครับ แต่ถ้าใครสนใจชุดเต็มแบบนี้เลยนะฮะ ได้แบตเตอรี่ ห้า แอมป์อาว ตัวนี้ผมบอกเลยเป็น สิบ ซี นะ แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ ราคาจะอยู่แค่เพียง สี่พันหนึ่งร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ เท่านั้นครับนะ ราคาไม่แพง ราคาดีนะ ก็ในส่วนนี้ถ้าใครสนใจเช่นเคยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อนะครับ เอาไว้ที่ใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคย แล้วก็คลิปหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวอีกนั้น กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ